สอบเสร็จคาบแรกแล้วนี้เป็นเวลาสิบโมงนะครับ นับถอยหลังถึงสิบสองโมงครึ่งผมก็จะจบม ห้า อย่างสมบูรณ์ครับ ขอบตาดำนี่ก็ไม่ไหวแล้ว นี่คือวันสุดท้ายที่ผมอยู่ม ห้า นะครับ ถ้าใครเห็นผมตอนปิดเทอมแปลว่าผมติดศูนย์แล้วนะครับ นี่ครับคนอื่นอ่านหนังสือ นี่คือตอนพักเที่ยงทุกคนเขาจะอ่านหนังสือที่ห้องสมุดนะครับ แต่ว่าผมก็จะอ่านเหมือนกันครับ แต่ว่าอ่านเมตาอาวีเฉยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมจบม ห้า อย่างสุขสมบูรณ์นะครับ ผมสอบคาบสุดท้ายไปแล้วครับ นี่ก็สหายที่มากับผมนะครับ สภาพก็คือใกล้ตายกันหมดแล้ว ขอ ขอ เอ้ย คุณครับ คุณเฟิร์ส คุณเฟิร์สช่วยรีวิวชีวิตม ห้า ที่ผ่านมานะครับ
เราอะ ทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจ
ก็ ก็ตามนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า อาหารมื้อเที่ยงตอนจบม ห้า ผมจะกินอะไรนะ ไปดูกันเลยครับ ก็เดินมาสักพักเราก็จะมาเจอ เราก็จะมาเจอนิยายนะครับ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นแก้งานทั้งสองคนนะครับ แล้วก็มาเจอสหายผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขตลอดชีวิตม ห้า นะครับ คุณ คุณ คุณก้องภพครับ
โอ้มีอะไร
คุณรู้สึกไงที่คุณจะได้ขึ้นม หก อย่างเต็มตัวครับ เป็นพี่สุดของโรงเรียน
กูอยากผ่านคณิต กูอยากผ่านคณิต ง่ายครับ
ก็ตามนั้นนะ อันนี้คือทุกคนสอบเสร็จนะครับ มันก็จะบรรยากาศก็จะเงาๆนะครับ ทุกคนพร้อมที่จะเป็นม หก กันหมดแล้วครับ เนี่ยก็มีคนเดินที่กลางสนามผมจะภูมิดู
มีน้ำกินปะ มีน้ำกินไหม
หล่อมากๆ
มีน้ำกินไหม
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว <coughs> ตลอดชีวิตช่วงม ห้า ที่ผ่านมาผมก็ มีทั้งดีแล้วก็ร้ายแล้วก็ปะปนอะไรเรื่อยไป ภาพอาจจะตัดไปตัดมานะครับ ผมเพิ่งทำครั้งแรกครับ แล้วก็แค่นี้แหละ แล้วก็ไปเจอกันตอนหกนะ บ๊ายบาย